สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่น Ford by เนค่ะ วันนี้นะคะเนมี Next Gen คันนี้เป็น Everest Sport ค่ะ คันนี้เป็น Everest Sport บวกแพ็คนะคะ ราคาจำหน่ายของเขาก็อยู่ที่ 1,580,000 บาทนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะคะ คันนี้นะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แล้วก็ยังมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดด้วยนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันค่ะ คันนี้แต่งหล่อจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ วันนี้นะคะได้ใส่เป็นกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้างานวิกเตอร์แบบนี้เลยนะ แล้วก็คันนี้เขาจะมีกล้อง 360 องศามาให้ด้วย แล้วก็มีไฟ LED 3 ดวงบนนี้ด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานของวิกเตอร์ค่ะวิกเตอร์ก็จะเป็นงานครอบไปแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะเรา wrap นะคะ เป็น wrap เทา เป็น wrap สีเทานะคะ เทาจะเป็นงานเทาแลมโบนะคะ เป็นเทาของแรปเตอร์นั่นเองค่ะ คันนี้มีไฟหน้าแบบ เป็นไฟหน้า Daytime Running Light ด้วยนะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติ auto high beam ด้วยนั่นเองค่ะ คันนี้จะมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ ระบบช่วยโทรฉุกเฉินค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วย คันนี้จะมี Cruise Control นะคะ แล้วก็จะมี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งด้านข้างกันค่ะ ชุดแต่งด้านข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้ออันนี้จะเป็นคิ้วล้อของงานวิกเตอร์นะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับยางค่ะ ยางวันนี้เราใส่เป็นยางโตโยไทนะคะ ก็เป็นซีรีส์ 27555 R20 ค่ะ คันนี้เป็นยาง AT นะคะ แล้วก็ลูกค้าเลือกแม็กเป็นแม็กก้านแบบนี้นะคะ สีดำนะ อันนี้ก็จะเป็นออฟ-5นะคะ ประมาณนี้ วันนี้นะคะ คันนี้ช่วงล่างนะคะ เราเซตใหม่นะ จะเป็นงานชิ้นงานของ Profender นะคะ ก็จะเป็นรุ่น monotube นะคะ เป็นตัว mono นะคะ เป็นชุดโหลด 2 นิ้วนะ นี่เลยค่ะ ใส่ปีกนกให้ด้วยนะคะ แล้วก็โหลด 2 นิ้วนะคะ หน้า 2 หลัง 2 นะ คันนี้สีเทานะคะ เราเป็นงาน wrap ทั้งคันเลยนะคะ ด้านบนนะคะ หลังคาก็จะเป็นสีดำนะ ส่วนกันสาดติดตั้งเพิ่มนะคะ คันนี้เนติดฟิล์มเป็นฟิล์ม 60% รอบคันให้นะ เป็นฟิล์มของกาเซียนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนั่นเองค่ะ ขออนุญาตกดสวิตช์กุญแจให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะ วันนี้นะคะในติดตั้งเป็นไฟค่ะ ชุดไฟนะคะ อันนี้จะเป็นไฟของเรานะคะ จะเป็นงานของไฟคาเยนตัวใหม่นะคะ ซึ่งเขาจะเป็นไฟ LED นะคะ สีแดงนะ เวลาเราเปิดไฟ เนี่ยค่ะก็จะเป็น ต้องสตาร์ทรถเนาะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะคะ แล้วก็เราใส่ท่อด้วยนะคะคันนี้เราก็ใส่เป็นท่อ HK นะคะ ใส่ท่อเพิ่มเติมด้วยนะคะ อันนี้ในสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานติดนะคะ เป็นติดมายาวมาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดตรงนี้ไปนะคะ เป็นงานครอบนะคะ เป็นชิ้นงานที่ครอบไปกับตัวรถนะคะ ไม่ได้เจาะหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็เดินสายไฟให้นะคะ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ อันนี้ติดเพิ่มนะ นี่ค่ะ แล้วส่วนท่อของเรานะคะ จะเป็นงานของ HKS นะคะ เราจะเป็นปลายท่อคู่นะคะ เดินท่อทั้งหมดเลยนะคะ ของเก่าเราถอดออกนะคะ แล้วก็คืนให้ลูกค้าอยู่ในรถนะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นฝาท้ายกดแบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ไฟท้ายเป็น signature แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นของที่ถอดทั้งหมดเลยนะคะ ก็คืนให้ลูกค้านะคะ จะมีกระจังหน้าด้วย แล้วก็ชุดท่อนะคะ นี่ก็ขออนุญาตใส่ไว้ในรถแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นงานวิกเตอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นงานครอบแบบนี้ wrap สีเทากับสีดำเงาแบบนี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็ปลายท่อนี้จะเป็นปลายท่อทรงเลข8นะคะ นี่ค่ะ โชว์รูมนะอยู่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยากจะดูข้อเสนอพิเศษนะคะ ชุดแต่งแบบนี้ก็สามารถทักเน็ตเข้ามาได้เลยนะช่องทางการติดต่อก็เน็ตอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ มาดูภายในนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะเราใช้รถสีเทาดำนะคะ แล้วก็มา wrap นะคะ ภายในก็จะเป็นหน้าจอ Sync 4A ค่ะ ขนาด 12 นิ้วนะ สั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้นะคะ แล้วก็มี wireless charger ค่ะ เกียร์ 6 speed แบบนี้เลย โอเค แล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้ค่ะพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีปุ่มสตาร์ทให้กุญแจรีโมท2ดอกนะ แล้วก็มาดูที่เบาะค่ะ เบาะเป็นสีดำค่ะ เบาะเป็นสีดำเป็นเบาะหนังค่ะ สีดำเดินด้ายด้วยสีเทานะคะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าให้ด้วยเนาะ นี่ค่ะ ก็มาดูเป็นเข้า รายละเอียดประมาณนี้นะคะ คันนี้นะคะเราเตรียมส่งมอบให้กับคุณสันติสุขนะคะ ที่โชว์รูมนะคะพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลูกค้าสั่งแต่งนะคะ เป็นลูกค้าจาก FC ของเรนนั่นเองค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจนะคะ ให้ได้ดูแลรถคันนี้ให้นะคะ ก็วันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักเนเข้ามาได้เลยนะคะ มีบริการส่งรถให้มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่เป็นโปรโมชั่นก็ทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ